ครับ สวัสดีครับ กุดชุมรถบ้านครับ มาดูดีแม็กตอนเดียวครับ อันนี้ รถปี 48 นะครับ สีสวย เดิมบาง รถบางดี ปี 48 คอกลงเล่มนะครับ ดูคัสซีนะครับ คัสซีสวยมากครับ ไม่เคยพ่นเลย ยังเดิมๆ ปี 48 เครื่องคอมมอนเรลนะครับ เวอร์แอร์นะครับ แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์ เรือนไมล์อยู่ 268,000 ครับ เพลงมี เครื่องติดง่ายครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน เครื่องนิ่มมากคันนี้ ดูห้องเครื่องครับ ตะเข็บเดิมหมดครับ ตะเข็บเดิม คานหน้าเดิมนะครับ เพจเดิมไม่เคยแกะ ตะเข็บสวยครับ รถไม่มีไอไม่มีพ่นนะครับ เครื่องนิ่มๆ เดินทางไกลสบายนะครับ เพราะคันนี้ขับมาจากกาฬสินธุ์ได้เกือบ 200 โลครับ เปิดราคาอยู่ 139,000 บาทนะครับ สดลดได้ครับ ต่อรองได้ จัดไฟแนนซ์ได้ 110,000 นะครับ รถตอนเดียวมันจัดได้น้อย ต้องดาวน์หน่อย สำหรับคนจะจัดไฟแนนซ์นะครับ ดึงให้ดู โอ้ย ตะเข็บสวยครับ ไม่เคยคว่ำไม่เคยชนนะครับ ดูรถอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ 0805510085 ขอบคุณครับผม